เมื่อเราไปไหนคือคนก็ตักว่าอ้วนมากเราก็ ในใจนะ เราอ้วนเท่านั้นนี้เลยอะไรแบบนั้นนะ <laughs> ไม่ใช่เลย สวัสดีค่ะชื่อเปียนุชโพแก้วนะคะชื่อเล่นชื่อเดือนอายุสามสิบสองปีตอนนี้ทำงานอาชีพรับจ้างร้านอาหารนะคะก่อนที่รับประทานน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเก้ากิโลตอนนี้ก็ลดลงมาเหลือประมาณหกสิบสาม หกสิบสองกิโลนั้นค่ะชีวิตประจำวันก็หัวเช้าก็ตื่นตั้งแต่ห้าโมงเช้าแล้วก็อาบน้ำมาทำงานเสิร์ฟอาหารมัดข้องแล้วก็ล้างจานเลยนะคะยืนเดินทั้งวันค่ะพอเราต้องยืนต้องเดินมากๆเรายืนมันจะเจ็บส้นนะคะพอดีก่อนหน้านี้ก็คือเคยล้มรถเราว่าเขามันจะหักซึ่งคุณหมอว่าลดน้ำหนักแต่ว่าการที่เราลดน้ำหนักถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายเราก็ลดยาค่ะก็มีปัญหาเรื่องหลังขาใหญ่แขนใหญ่ก็สะโพกก็ใหญ่แล้วก็มีพุงมีหน้าท้องเมื่อเราใส่เสื้อผ้าอะไรมันก็มันก็หายากเมื่อเราไปงานอะไรก็ไม่สวยแบบนั้นเลยแต่ว่าเมื่อเราไปไหนคือคนก็ตักว่าอ้วนมากเราก็ ในใจนะ เราอ้วนเท่านั้นนี้เลยอะไรแบบนั้นนะ <laughs> ไม่ใช่เลยพอคนทักมากๆเราก็ต้องลดตรงนี้ก็เป็นแรงจูงใจที่ทำให้เรามาค้นหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมตรงนี้เห็นข้อมูลใน เฟซบุ๊ก ค่ะตาม เฟซบุ๊ก เลยวันนั้นเลยค่ะได้มาพบ cactuscapsule มันจะเป็นไฟเบอร์แล้วก็เป็นสารสกัดกระบองเพชรจากเม็กซิโกซึ่งไขมันที่เราทานเข้าไปมันจะดักจับลงมามันจะไม่ซึมเข้าร่างกายของเรามันจะขับถ่ายออกมาเลยซึ่งความอยากของเราก็คือลดลงซึ่งน้ำตาลในเลือดของเราก็มันก็ลดลงซึ่งระบบเผาผลาญไขมันของเราจะดีขึ้นน้ำหนักลดลงคือผิวหนังเราก็ไม่ย่นย่านเพิ่งก็มีน้ำมีนวลอะไรแบบนั้นนะคะเป็นธรรมชาติอะค่ะประมาณเดือนกว่าๆก็เห็นผลแล้วค่ะต้นแขนต้นขาอะไรก็มันลดลงคนก็ทักกันมาเออว่าไปทำอะไรมาอะไรแบบนั้นเลยพร้อมลงอากาศช่วยกัน <laughs> ทำให้เราลดลงได้มากแล้วก็การเดินการอะไรของเราก็มันก็ดีขึ้นสุขภาพมันก็ดีขึ้นกันนะคะผลข้างเคียงเออไม่มีนะคะแบบธรรมดาแต่เฉยๆแบบคือมันก็ลดทานได้ปกติค่ะไม่มีแบบอาการใจสั้นไม่มีผลข้างเคียงอะไรเหมือนอาหารเราก็ควบคุมมากค่ะบางทีเบื่อเย็นเราก็ลดมันเรากินส้งทับพี่อะไรแบบนั้นเลยคือเราจะลดลงสักสักทับพี่ว่ากินกับแต่หมากว่าอะไรแบบนั้นเลยค่ะคือจะลดแป้งอะไรแบบนั้นเลยน้ำหวานนี่ก็คือกินได้บางเล็กน้อยแต่คือก็จะงดแอลกอฮอล์ปกติจะไม่ทานอยู่แล้วค่ะกำลังกายก็ไม่ค่อยได้ออกมาเพราะว่าเราใช้เวลาการทำงานมากนะคะซึ่งบางก็มัวลูกมัวอะไรแบบนั้นทำกับข้าวอะไรแบบนั้นเลยค่ะมันทำงานเราก็เดินอยู่แล้วค่ะก็กินก่อนอาหารเช้าค่ะประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะมันจะลดในการอยากน้อยลงค่ะถ้าว่าในที่เราไม่ได้กินพอเช้าเรายุ่งก็คือเรากินก่อนนอนก็ได้เพราะว่าก่อนนอนระบบขับถ่ายจะดีมากเลยค่ะ ดีมากกลัวไหมไม่กลัวค่ะเพราะว่าเราก็สรรพคุณมันที่อ่านแล้วมันก็หมาค่ะซึ่งก็คือลองตัดสินใจทานดูก่อนหน้านี้เราก็เคยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นมาตอนไล่ตัวนะพอเรากินเราลดลงจริงแต่ว่าพอเราหยุดกินมันก็โยโย่ขึ้นมามากกว่าเดิมพอลองมาไล่ตัวแล้วซึ่งเนี่ยพอมาจากตัวนี้คือก็รู้สึกได้ว่ามันจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้เราทานติดต่อกันไปเรื่อยๆทำให้เราไม่ซึมมันเราใช้ชีวิตปกติใจเราก็ไม่สั้นเราทานอะไรก็ปกติก็มีประมาณในการลดน้ำหนักก็เราก็อยากเออเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากให้สวยอยากให้เอออ้วนดีแฟนอะไรกันคือก็ไปวัดที่คนวันนั้นเลย ค่ะเออมันก็ดีต่อร่างกายเรามันเราใส่เสื้อผ้าอะไรก็คือเราก็ได้ใส่ตามที่เราพอใจมันเราไปไหนคือเพื่อนก็ทักว่าสวยขึ้นเลยวันนั้นเลยก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มาเจอผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะสำหรับคนที่ว่าอยากหาผลิตภัณฑ์ที่เอามาช่วยเสริมในการดูแลตัวเองนะคะก็ขอให้ตัดสินใจในการทดลองแคคตัสแคปซูลนะคะเพราะว่าฉันทานทานมาเองทานแล้วก็คือสุขภาพดีอยากอาหารก็ลดลงถึงหุ่นก็ดีกันแคคตัสแคปซูลมันจะเป็นแค่อาหารเสริมทุกคนก็ต้องควบคุมอาหารลดของมันของทอดของดองไม่ใช่ว่าเออเรากินอาหารเสริมแล้วเราจะทานอะไรก็ได้ไม่ใช่มันก็ไม่ลดฝากไว้กันค่ะที่พูดมาคือทุกคนอาจจะไม่เจอก็ได้แต่ว่าคืออยากให้ลองอยากให้มาสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูก่อนอยากให้ทานว่าเออมันดีจริงซึ่งเราก็ได้บอกต่อคนอื่นๆได้ว่าเออนี่มันดีจริงนะคะตัดสินใจทานเองแล้วคือได้เห็นผลดีกับตัวเองก็เลยอยากให้ทุกคนมีรูปร่างที่พร้อมและก็สวยอยากให้มาทานกันดูทุกวันนี้ก็คือโอเคมีความสุขมากค่ะ